5 Minute Podcast. Improve Every Minute. Brought to you by
AIS SME 5G เพื่อนที่มั่นใจได้ทุกเรื่อง SME ง่าย มั่นใจ ครบทุกมิติ ได้ทุกเรื่องอย่างแท้จริง ผ่านอาวุธดิจิทัล
สวัสดีครับ 5 minutes 99 problems นะครับ วันนี้คำถามคือว่าหัวหน้าจะช่วยส่งเสริมให้ลูกน้องมีทักษะหรือว่าพัฒนาทักษะการทำงานได้อย่างไรบ้างนะครับจริงก็ต้องบอกว่าอันนี้เป็นหน้าที่สำคัญหน้าที่หนึ่งของหัวหน้าอยู่แล้วนะครับในการที่จะต้องพัฒนาทักษะการทำงานให้กับลูกน้อง นะครับแต่ถ้าจะตอบว่าทำยังไงดีเนี่ยผมคิดว่า ตัวอย่างหรือว่าวิธีคิดของการทำทีมฟุตบอลเนี่ยเป็นตัวอย่างที่สามารถนำมาเปรียบเทียบแล้วก็ค่อนข้างจะเห็นภาพได้ดีนะครับ เวลาทำทีมฟุตบอลเนี่ยหัวหน้าก็เปรียบเสมือนผู้จัดการทีมเนาะนะครับเพราะฉะนั้นก็ ไม่ได้หมายความว่าจะต้องเล่นเก่งกว่าลูกน้องทุกตำแหน่งนะครับผู้จัดการทีมส่วนใหญ่ก็ไม่ได้เตะฟุตบอลเก่งกว่านักฟุตบอลนะส่วนใหญ่บางคนเนี่ยอาจจะเคยเป็นอดีตนักฟุตบอลก็มีนะแต่เตะฟุตบอลเก่งก็มีแต่ว่าบางคนก็ไม่ได้เตะฟุตบอลเก่งหรือว่า อาจจะเคยเล่นฟุตบอลแต่ว่าก็ไม่ได้ฝีมือเก่งกาจเท่ากับลูกน้องด้วยซ้ำเนี่ยนะครับหมายถึงว่าไม่ได้เก่งกาจเท่ากับ คนในทีมนักเตะด้วยซ้ำเนี่ยเพราะฉะนั้นผมคิดว่าหลักการของการ ฝึกทักษะให้กับลูกน้อง ก็คล้ายๆกันนะครับผู้จัดการทีมต้องรู้ว่าใคร เหมาะสมกับการเล่นตำแหน่งอะไร นะหัวหน้าทีมก็ต้องรู้ว่าใครเหมาะสมกับการทำงานลักษณะแบบไหนงานวิเคราะห์ก็เป็นประเภทหนึ่งนะครับงานนำเสนอก็อาจจะเป็นอีกประเภทหนึ่ง อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นมีการวางผังเหมือนกับเวลาเราจัดทีมฟุตบอลนะครับคนที่เป็นผู้รักษาประตู ก็จะต้องมีการฝึกซ้อมแบบหนึ่งใช่ไหมคนที่เป็นกองหน้ากองหลังกองกลางก็มีการฝึกซ้อมแบบหนึ่งนั่นหมายความว่าแผนการพัฒนาทักษะ ของแต่ละคนที่วางตำแหน่งไว้เนี่ยก็จะไม่เหมือนกันไม่ใช่ว่าทุกคนจะต้องไปเรียนรู้เรื่องหรือว่าไปพัฒนาทักษะเนี่ยในลักษณะเดียวกันนะครับคนที่เป็นกองหน้าก็ควรจะต้องฝึก ในการที่จะทำประตูให้เยอะนะฮะกองหลังก็ต้องฝึกในการ อาจจะป้องกันหรือว่ากองกลางต้องอ่านเกมเก่งอะไรคือมันก็จะต้องมีวิธีการที่แตกต่างกันออกไปนะฮะซึ่งหลักการเดียวกันก็มาใช้ในองค์กรได้นะครับเราก็ต้องมาดูว่าทีมเราเนี่ย ที่เรามีเนี่ยนะใครควรจะ ไปเพิ่มทักษะตรงไหนให้แข็งบางคนเขา ดูแล้วมีทักษะด้านครีเอทีฟสูงๆนะครับอันนี้ก็จะไปอยู่ดูสายคอนเทนต์ดูสายอะไรพวกนี้เยอะนะครับบางคนมีทักษะด้านการวิเคราะห์สูงๆเนี่ยอันนี้ก็จะมาทำพวก การอย่างเช่นถ้าสมมติถ้า digital marketing เนี่ย part วิเคราะห์ก็ต้องมีเยอะนะฮะมาดูว่าเอ๊ะแคมเปญนี้มัน work ไม่ work อะไรอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนะครับบางคนมีทักษะเรื่องคนสูงนะฮะอันนี้ก็ไปเจรจาดีอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับก็ฝึกคนไหนที่มีทักษะไหนดีก็เสริมให้เขาแข็งแกร่งขึ้นไปอีกผมยังคงเป็นคนเชื่อในเรื่องของการเสริมจุดแข็งมากกว่าการพยายามที่จะปิดจุดอ่อนนะครับ คือ มันใช้เวลาเท่าๆกันนะแต่ว่าเสริมจุดแข็งเนี่ยอาจจะมีประโยชน์มากกว่าอันนี้กล่าวโดยรวมๆนะฮะอาจจะไม่ใช่ในทุกกรณี นะฮะทีนี้ก็ พอเรารู้แล้วว่าใครเหมาะกับอะไรนะฮะเสริมทักษะยังไงเนี่ยสิ่งที่ผมคิดว่าสำคัญมากสำหรับหัวหน้าที่จะทำให้ทักษะลูกน้องดีก็คือว่า เช่นเดียวกับผู้จัดการทีมครับผู้จัดการทีมจะไม่ลงไปเตะฟุตบอลเองใช่ไหมเช่นกันเหมือนกันบางครั้งเนี่ยเขาอาจจะยังทำบางอย่างไม่ถูกใจเรา เราแนะนำเราไกด์เราช่วยเหลือเขานะครับ เหมือนกับสร้างบรรยากาศในการที่จะให้เขาสามารถพัฒนาได้เนี่ยแต่ว่าถ้าไม่เหลือบ่ากว่าแรงจริงๆเนี่ยอย่าเพิ่งลงไปล้วงลูกหรือว่าลงไป micromanage หรือลงไปแย่งงานมาทำว่างั้นเถอะเพราะนั้นเนี่ยจะยิ่งทำให้ลูกน้องเนี่ยสูญเสียความมั่นใจเข้าไปอีกนะครับ อีกอันนึงนี่ก็คือว่าผมคิดว่าในการทำงานจริงเนี่ยมันก็จะมี part หนึ่งที่สำคัญก็คือการทำยังไงให้มี team spirit นะฮะ การทำงานแบบทีมนักกีฬาเนี่ยนะครับ สิ่งหนึ่งที่สำคัญมากคือเรื่องของ team spirit นะฮะ ทีมไหนที่ team spirit ไม่ดี นะฮะ คนก็จะพัฒนาทักษะได้น้อยแล้วก็ผลก็จะไม่ดีด้วย team spirit ไม่ดีถ้าเทียบกับทีมฟุตบอลก็คือทีมที่มีแต่ดาราเยอะๆแต่ว่าเล่นด้วยกันไม่ได้นะฮะเพราะฉะนั้นการสร้างขวัญและกำลังใจการเป็นที่พึ่งการแก้ปัญหาการคอยเอาอุปสรรคออกไป นะฮะยกตัวอย่างเช่นนักฟุตบอลก็ต้องโฟกัสเรื่องซ้อมฟุตบอลไอ้เรื่องการเมืองในทีมเรื่องอะไรอย่างเงี้ยตัวหัวหน้าเนี่ยต้องพยายามป้องกันไม่ให้มันมาถึงแล้วก็ถ้ามันมามันก็ต้องพยายามเคลียร์อุปสรรคให้กับลูกทีมให้ได้นะฮะอันเนี้ยก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ผมคิดว่าสำคัญนะครับถ้าทำพวกนี้ได้ผมก็คิดว่าการพัฒนาทักษะคนในทีมเนี่ยก็จะเป็นไปได้ด้วยดีนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม 5 minutes นะครับสวัสดีครับ
5 Minute Podcast Improve Every Minute Presented by
AIS SME 5G